กองเชียร์เหมือนเดิมนะครับ ตอนที่ เริ่มเกมเดี๋ยวเราเชียร์กันเงียบๆนะครับ เพราะว่าเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วนะฮะไม่อยากให้มีข้อ ผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับสำหรับทีมแข่งขันนะครับ จะมอบสมาธิให้ทีมแข่งขันอย่างเต็มที่นะครับ
สำหรับ สอง ทีมนะคะที่เข้ามาแข่งขันกันในรอบชิงชนะเลิศนี้นะคะ ก็เป็นทีมระหว่างทีมมดไฟแอดเฟียสนะคะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
ก็อีกทีมหนึ่งนะครับเป็นทีมหนุ่มลำตะคองนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับผม
ค่ะ ปีนี้นะคะเราเป็นการแข่งขันหุ่นยนต์ แบดมินตันนะคะ ประเภทคู่ผสมนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่ ช่วงของการแข่งขันนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับผม
ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการแข่งขันนะคะ ขออนุญาตแนะนำท่านคณะกรรมการวิชาการและการตัดสินการแข่งขันหุ่นยนต์สสทชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันสิบห้า นะคะ รองศาสตราจารย์กฤษดาวิศวัตธีรานนท์จากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นค่ะ
ท่านรองศาสตราจารย์ดรมโนกิจพนิชกุลภาควิชาแมคคาทรอนิกส์คณะเทคโนโลยีชั้นสูงสถาบันเทคโนโลยีเอแห่งเอเชียนะครับ
ดรปิติวุฒิธีรกิติกุลจากสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
ครับท่านอาจารย์ปัญญาเหล่าอนันทนานะครับผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
รองศาสตราจารย์ดรนพดลอุชัยพิชาติจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
ครับท่านอาจารย์บุญเลียงอบแสงทองนะครับรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีกาญจนาภิเษกมหานคร
รองศาสตราจารย์ดรภูดิตลักษณะเจริญจากวิศวกรรมเครื่องกลและการบินอวกาศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชินอาจหารนะครับครุศาสตร์วิศวกรรมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารราชกระบัง
ดรอนันต์สืบสำราญจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ครับจากนั้นนะครับเป็นรายชื่อคณะกรรมการที่ให้การตัดสินในสนามนะครับ ท่านแรกนะครับคุณวรจักรจองศักดิ์นะครับ
คุณจิตตินันท์กล่อมจิต
คุณอาทิตย์วิจารณ์
คุณศศิการพรหมมา
คุณการกมลสุขพลอย
คุณเอกพจน์เก้าเกลี้ยง
คุณกฤษดาใจตรง
คุณสุวรัตน์เชยขุนทศ
คุณทวีชัยม่วงรัก
ว่าที่ร้อยตรีธีรพงษ์อามีน
คุณธนวิทย์จันเต็มดวง
คุณปรีชาล่าหิบ
คุณทัชนันจันคงครับ
และคุณพงศกรบุญญาพร
ครับและต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขัน ระหว่างทีมนะครับ
นะคะ ระหว่างทีมมด มดไฟแอดเฟียจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
ครับอยู่ในทีมเสื้อสีแดงนะครับและในทีมสีน้ำเงินนะครับหนุ่มลำตะคองนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
เราจะแข่งกันนะคะ สองในสามเกมนะคะ
อ่านะครับก่อนจะเริ่มเกมนะครับขอประกาศนะครับ รถยนต์นะครับหมายเลขทะเบียนนะครับ เดี๋ยวนะผมมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวขอซูมสักครู่นะฮะ เป็นรถของสื่อมวลชนนะครับ พี พี ที วี นะครับสีขาว โตโยต้าอัลติสนะครับสีขาว อยู่ไหมฮะติดต่อที่ผมก็ได้ครับตอนนี้เลยครับด่วนครับ นะครับตอนนี้พร้อมที่จะ set up หุ่นยนต์แล้วนะครับ
ค่ะระยะเวลาในการ set up นะคะหนึ่งนาทีด้วยกันนะคะ
อ่าอย่าลืมนะครับรถพี่นักข่าวนะครับจาก พี พี ที วี โตโยต้าอัลติสสีขาวนะฮะยังอยู่ในงานหรือไม่
แต่ละทีมนะคะจะมีหุ่นยนต์สองตัวด้วยกันนะคะที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้สามารถ โต้กันนะคะในการตีแบดได้นะคะ และแต่ละทีมนะคะก็จะมีลูกขนไก่นะคะบรรจุอยู่หกลูกนะคะ
สีแดงจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับ
ครับผม และทีมที่ทำคะแนนได้ห้าคะแนนก่อนเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ลูกจะต้องไปตกในช่องสี่เหลี่ยมสีเหลืองเท่านั้นนะคะถึงจะคิดเป็นคะแนนนะคะ
จะถือว่าเสิร์ฟสำเร็จนะฮะจะได้คะแนน
ใช่ค่ะ
แต่ละการเสิร์ฟจะมีให้หนึ่งคะแนนนะครับ
แดงได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
ครับลูกเมื่อสักครู่นี้สีแดงสามารถเสิร์ฟลงไปในโซนแล้วก็สีน้ำเงินไม่สามารถโต้ลูกกลับมาได้นะครับเสียแต้ม
เอาละค่ะสีน้ำเงินก็ไม่ยอมแพ้
น้ำเงินได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
น้ำเงินไม่น้อยหน้านะครับความแม่นยำมีทั้งคู่นะครับ
เหมือนทั้งสองทีมจะเน้นที่เกมเสิร์ฟนะคะ
ตอนนี้สีน้ำเงินจะเป็นฝ่ายโต้กลับตีกลับมาแล้วครับและทีมสีแดงตีกลับมาได้ในสีน้ำเงินตีครั้งหนึ่ง
อ่าไอ้ นี่ นี่ โอ้โห
โอ้โห
น้ำเงินได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
น้ำเงินไปแล้วค่ะสองคะแนนค่ะมีการโต้นะคะ นอกจากคะแนนจะมาจากการเสิร์ฟแล้วนะคะการโต้กันนะคะก็ทำให้เกิดคะแนนเหมือนกันค่ะ
น้ำเงินได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
ตอนนี้คะแนนบน scoreboard นะฮะหนุ่มลำตะคองสีน้ำเงินสามคะแนนนะครับบนฝ่าย เอฟ เอส สีแดงหนึ่งคะแนน
เราจะแข่งกันสองในสามนะคะ นี่ โอ้
โอ้ย
ย
น้ำเงินได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาละค่ะ น้ำเงินนะคะนำไปก่อนนะคะ สี่คะแนนค่ะ น้ำเงินต้องการอีกเพียงคะแนนเดียวค่ะ
เอาก็ชนะในเกมนี้นะฮะ
แต่สีแดงก็ยังมีโอกาสนะคะ สีโตอ่ะ นี่ มีหยอดค่ะ
แดงได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
หยอดหน้าเน็ตนะคะ เอาละค่ะ สีแดงก็ไม่ยอมนะคะ ตอนนี้ตามมานะคะ สองต่อสี่ค่ะ โอ้โอ้โห
น้ำเงินได้แต้มจบการแข่งขันเกมที่หนึ่งครับ
เกมแรกนะคะ สีน้ำเงินก็ชนะไปก่อนรอการประกาศผลจากท่านอาจารย์อีกทีนึงค่ะ
ครับการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศนะครับระหว่างทีมมดไฟแอสฟิส ทางด้านสีแดงพบทีมหนุ่มลำตะคองด้านสีน้ำเงินผลการแข่งขันในครั้งที่หนึ่งหนุ่มลำตะคองเป็นฝ่ายชนะไปด้วยคะแนนห้าต่อสองครับ จะมีจะต้องชนะกันสองในสามเพราะฉะนั้นจะกลับแดนนะครับกลับแดนหนุ่มลำตะคองก็จะย้ายมาอยู่ทางด้านฝ่ายแดง นะครับมดแอนฟิตก็จะย้ายมาอยู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงิน นะครับถ้าอยากดูแมตช์ที่สามก็ต้องเชียร์ นะครับมดแอนฟิตให้ชนะ ก็จะได้ดูแมตช์ที่สามนะครับก็จะได้ดูว่ามีการตีโต้กันได้มากกว่าตอนนี้ก็ได้มากกว่าสองครั้งแล้วนะครับก็สามแล้วนะครับ
ครับนอกนอกจากน้องๆที่เป็นผู้บังคับหุ่นในสนามแล้วนะครับเบื้องหลังก็ยังมีทีมงานฝ่ายเทคนิคอีกมากมายนะครับ ทั้งทีมงานสตาฟดูแลผู้แข่งขันนะฮะทีมงานช่างเทคนิคนะครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวจะเป็นแมตช์ที่สองนะคะ หนุ่มลำตะคองคงไม่อยากให้เกิดเกมที่สามนะคะแต่มดไฟแอดเฟียนี่บอกว่าอยากค่ะอยาก
ครับผม <laughs> ครับผม ต้องมีนัดล้างตานะครับมอเตอร์ไฟแอดเฟียสจะแพ้ในเกมนี้ไม่ได้นะครับ
เป็นสองทีมนะคะที่โอ้โหผ่านเข้ารอบมาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานนี้นะคะ เราแข่งกัน สี่สิบแปด แมตช์นะคะ วันนี้เมื่อเช้านะคะเราก็แข่งไปอีก สิบสอง สิบหก ทีมนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเหลือเพียง
ครับผม
สอง ทีมเท่านั้นนะคะ อีกไม่กี่นาทีนะคะ เราก็จะทราบว่าทีมไหนจะได้เป็นแชมป์หุ่นยนต์สททค่ะ
ครับผม
แต่สำหรับทั้ง สิบหก ทีมนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ได้ไปแข่งขันหุ่นยนต์ เอ บี ยู Thailand Championship ด้วยนะคะ เพื่อที่จะหาตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่อินโดนีเซียต่อไปค่ะ
ครับตอนนี้ก็ขอให้ยกหุ่นยนต์ออกมาจากขอบสนามก่อนนะครับ ตอนนี้ทั้งคู่พร้อมแล้วที่เข้าสู่การ set up ครับ
Set up หนึ่งนาทีค่ะ สีแดงหนุ่มลำตะคองนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ
ครับสีน้ำเงินนะครับมดไฟแอดเฟียสนะฮะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ เวลาหนึ่งนาทีนี้นะฮะผู้บังคับหุ่นก็จะเอาหุ่นยนต์เข้าไป
บุญยฤทธิ์
ทดสอบนะฮะระบบต่างๆของหุ่นยนต์ว่าพร้อมสำหรับการแข่งขันหรือไม่นะครับ
ค่ะ เกมนี้นะคะ มดไฟแอดเฟียสแพ้ไม่ได้แล้วนะคะ
มันบอกว่าครูบังคับเรียนเอกอยู่ มันเป็นครูจ้างอยู่ครูบังคับเรียนเอก ไอมาจากนครศรีธรรมราช จากออเรนจิ้นเก่าที่ครูที่ปรึกษา
สีแดงจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนนะครับ
เออจิ้นเก่า มันเล่าให้ฟังชีวิตรันทดมันไม่มีตังค์ไม่ให้ตังค์มันทำมันไปขอศิษย์เก่า ผู้ปกครอง
ตอนนี้เวลาในการ set up เหลืออีกสิบวินาที ทั้งคู่ก็พร้อมแล้วนะจะเข้าสู่เกมนะครับ ลูกแรกครับ
แดงได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
ไม่รอช้าครับหนุ่มลำตะคองนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ สีน้ำเงินฝ่ายเสิร์ฟนะครับ และสีแดงตบออกไป ไม่ผ่านเน็ต
น้ำเงินได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาละค่ะ คะแนนเท่ากันนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ หนุ่มลำตะคองนะคะ ถ้าชนะเกมนี้คือชนะเลยนะคะ
หมดไฟแอดเฟียสก็ไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนะฮะเกมนี้
น้ำเงินได้แต้มครับเปลี่ยนเสิร์ฟ
สีน้ำเงินเสิร์ฟมาแล้วครับสีแดงตบกลับไปครับ
โอ้ โอ้ย
แดงได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาละค่ะ คะแนนเท่ากันนะคะ สองต่อสองค่ะ
ใครที่ทำได้ห้าคะแนนก่อนนะครับจะเป็นผู้ชิงชัยในเกมนี้นะครับ
อ้าว โอ้ย
แดงได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
สีแดงนำไปแล้วครับสามต่อสอง
เอาละค่ะ มาช่วยกันลุ้นมดไฟนะคะ โอ้ย
น้ำเงินได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
น้ำเงินตามมาติดๆค่ะสามเท่าค่ะ
สูสีมากครับ ตื่นเต้นนะครับ
มด
สามต่อสาม
มดไฟก็แพ้ไม่ได้หนุ่มลำตะคองก็อยากจะชนะในเกมนี้แล้วนะคะ โอ้เน
น้ำเงินได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
ย เอาละสิเอาละสิ
เอาแล้วครับมดไฟแอดเฟียสนะครับนำแล้วนะครับสาม สี่ต่อสามครับ
ตอนนี้นะคะมดไฟต้องการอีกเพียงหนึ่งแต้มนะคะ เราจะได้ดูแมตช์ที่สามค่ะ
แต่ครั้งนี้นะครับทีมสีน้ำเงินฝ่ายเสิร์ฟเสียด้วย
โอ้ย
แดงได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาละค่ะดิวแล้วค่ะ
ดิวครับคราวนี้ต้องทำคะแนนทิ้งห่างสองคะแนนครับตอนนี้คะแนนบนสกอร์สี่ต่อสี่
แดงได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
ห้าต่อสี่ครับหนุ่มลำตะคอง
เอาละค่ะ หนุ่มลำตะคองนะคะถ้าได้คะแนนนี้นะคะชนะเลยนะคะ
แดงได้แต้มจบการแข่งขัน
ครับผมหนุ่มลำตะคองสามารถเอาชนะในเกมที่สองได้อีกนะครับด้วยคะแนนหกต่อสี่นะครับเดี๋ยวรอท่านอาจารย์ ชี้ คำตัดสินอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศในครั้งที่สองนะครับระหว่างหนุ่มลำตะคองย้ายมาอยู่ด้านสีแดงพบมอดไฟแอดฟิสอยู่ด้านสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับหนุ่มลำตะคองเป็นฝ่ายชนะด้วยคะแนนหกต่อสี่ผลการแข่งขันนะครับแชมเปี้ยน ที พี เอ นะครับก็คือทีมหนุ่มลำตะคองจากราชภัฏนครราชสีมาครับ
ครับขณะนี้เราก็ได้ผู้ที่ชนะเลิศในเกมการแข่งขัน หุ่นยนต์สททชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วนะครับ อีกสักครู่นะครับอีกสักครู่เราจะเข้าสู่พิธีการ ประกาศมอบผลรางวัลนะครับการแข่งขัน TPA Robot Contest Thailand Championship นะฮะหุ่นยนต์สททชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะครับ
ค่ะซึ่งปีนี้นะคะเราจัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง นะคะสำหรับการแข่งขันหุ่นยนต์สสทนะคะ น้องๆทั้ง สิบหก ทีมนะคะที่ผ่านเข้ามาสู่รอบในวันนี้นะคะก็มีสิทธิ์ที่จะได้ไปแข่งขัน หุ่นยนต์ เอ บี ยู Thailand Championship ด้วยนะคะเพื่อที่จะหาตัวแทนประเทศไทยนะคะไปแข่งขันที่ประเทศอินโดนีเซียต่อไปนะคะ
ครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับผม
ใครจะให้สัญญาณเราว่าเริ่มได้แล้ว เดี๋ยวสักครู่นะคะจะเป็นการมอบรางวัลนะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะและน้องๆนะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะเดี๋ยวเรามาร่วมชื่นชมนะคะแล้วก็แสดงความยินดีกับน้องๆนะคะที่ประสบความสำเร็จกันนะคะ
ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลคิวในการขึ้นรับรางวัลนะครับ พร้อมแล้วก็ช่วยส่งสัญญาณด้วยนะครับ ตอนนี้นักกีฬา ผู้ขึ้นรับรางวัลอยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้จุด จุดปล่อยตัวผู้ รับรางวัล